สวัสดี Hello everyone. This is not eat food, <coughs> not eat of Thailand food. โอเค ก็คือ <coughs> บัตรสลัด เดี๋ยว the pork แบบว่าสลัด อันเนี้ยมัน cook already โอเค แต่ว่า they add only แบบ อันเนี้ย ลาบเลือด ขออภัย อุ้ย ไม่ใช่ขออภัย ขอโทษพวกซุมไอ เขาเรียกอะไร ซุมที่ไม่กินดิบ โอเค แต่ว่าฉันกินดิบได้ โอเค เพราะว่าเป็นลูกครึ่ง <coughs> half ลาว เป็นลูกครึ่งเสี้ยว ลูกครึ่งอะไร ตามภาษาลูกครึ่ง โอเค อร่อย เป็นตาแซ่บ <coughs> ไม่ใช่ปอบแต่อยากกินแบบเนี้ย เออวะ ฉันควรกินข้าว ตักข้าวมา ใส่น้ำปลากับข้าวแล้วก็แซ่บๆ นะ กว่าจะกินลาบเลือดจบ หมูอัพแต่ว่า ฉันเรียกว่าแม่มากินลาบเลือด ตากินลาบเลือด เสียงตึกข้างบน ตะกี้ให้เลยนะ เขาเรียกตอนวิดีโอไป โดนลูกโดดแล้วสาว คือพริกที่สุดๆ พริกขึ้นมาค่ะแล้ว ขออนุญาตกินข้าวก่อนเนอะ ถ่ายให้ดูแค่นี้ แล้วคนจะกลัวว่าเป็นปอบเป็นหน้า อาหารอีสานเนาะ ถ้าไม่กินก็ขอโทษขอโพย